แนะนำตัวภาษาเจ๊จอยหน่อยค่ะ
เชียอะไรของมึงอะ
อ่ะแนะนำตัวภาษาเจ๊จอย ถามนี้มาอ่านเองเลยอ่ะอ่ะมองไม่เห็นอีกต้องใส่แว่นต้องใส่แว่น
เจ๊จอยทำงานอะไรคะ
ฮะอ่านอีกแล้ว
เจ๊จอยอะ เจ๊อุ้ยเจ๊ ทำงานอะไรคะเจ๊เกียร์มึง
เจ๊กีคำถามข้อที่หนึ่งแม่ไปหนีขายหอแม่ประนอมขายสามสองหนึ่งหมดเวลาตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะสามสองหนึ่ง
ไม่ได้กันแล้ว จ้า
สาม
ทวนคนสามตอนนี้
แม่ประนำแม่
อ่ะแม่ประดามมาเลยแม่ประดาม
ให้เจ๊จอยรีวิวลูกได้ค่ะให้เวลาหนึ่งวิหนึ่งอ่ะหมดเวลา
อ่ะยังไม่พูด
คุยภาษาแมลงให้ฟังหน่อยค่ะไป
เป็นไรเตย เป็นไร อยากเป็นอะไรลุกขึ้นมา เป็นไร
เจ๊จอยกับพี่เคยน่ารักมากครับเอ้าแล้วตอนนี้เราไม่น่ารักหรอ
น่ารัก
เขาบอกว่าเจ๊จอยกับพี่เคยน่ารักมากแล้วตอนนี้เราทำอะไรผิด
เคยน่ารัก
ทำไมเราไม่น่ารักอะตอนนี้